สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ Super Cub บล็อกเครื่องตัวใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ตัว เอส หก ปัจจุบันเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางและข้อควรระวังนะครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้ จี พี เอส มันวิ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง บวกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต่ง่ายๆคือชุดเนี้ยลูกค้าเอาไปใส่อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวกบวกอยู่แล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมันมาดูกันว่ามันเพิ่ม จี พี เอส จากตรงไหนนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม พอดีลูกค้าเขาสั่งผมไว้นี่จากสัตหีบนะครับ ผมเลยมาทำให้วัยรุ่นได้ดู เพราะว่าชุดก่อนหน้านี้มันมีข้อแตกต่าง มีคือไม่มีก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กนะครับนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยนะครับผม แต่อันนี้จะยกตัวอย่างมาให้ดูว่าทำยังไง อันนี้ก็คือว่าครบแล้วนะ แต่ไม่มีเรือนใช่ป่ะ เรือนอ่ะเขาใช้เรือน ซี บี อาร์ นะครับผม ใบยี่สิบแปดมิลนะครับผม แล้วก็ผมบอกว่าเดี๋ยวน้องถ้าน้องงบยังไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เรือน ซี บี อาร์ ก็ได้เดี๋ยวพี่จัดหัวฉีดให้ก็โอเคตกลงไล่ไล่น้ำมันแก๊สเก้าสิบห้าไปนะครับผม ชุดนี้รับประกันว่าวิ่งแน่นอนนะครับ แนวทางการ ไล่ก็คือสิ่งแน่ๆคือถ้าเราถ้าสั่งของพี่ไปแบบนี้ สั่งไปแบบนี้นะครับผม สิ่งแน่ๆก็คือฝาต้องทำนะครับ คือกินเบ้าฝาให้ได้ห้าสิบมิลจากสี่สิบเจ็ดเป็นห้าสิบมิลหรือเอาอ่าแต่งก็ได้ แต่งให้มันได้ห้าสิบมิลอ่ะให้มันกลมให้มันได้เอาดอกเกียร์แต่งก็ได้นะครับผมเปิดทางเดิน ไอ ดี ไอเสียข้างละสองมิลนะแค่นั้นเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะกับฝาแค่แค่นั้นเลย ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำหลังวงหลังวางไม่ต้องทำอะไรคือฝาเดิม standard เลยนะครับ คิดแค่นี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมส่วนประเก็นผมมีให้ประเก็นกระดาษประเก็นฝาผมมีให้นะครับผมประเก็นฝาก็ให้ทากาวด้วยนะนะครับทากาวจะดีกว่าบางๆนะครับทากาวบางๆด้วยนะอย่าไม่ต้องหนานะครับผมไม่ต้องเยอะ ทีนี้ข้อควรระวังในชุดเนี้ยที่วิ่งวิ่ง จี พี เอส ได้หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบแปดบวกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองบวกบวกเนี่ย มันมีก็คือหนึ่งอย่างก็คือที่จำเป็นนะครับ พวกชุดคิดนี้อย่างเดียวไม่พอก็คือปั๊มติ๊กนะครับ นี่นะครับสำคัญอันนี้ลูกค้า request มาเองผมไม่ได้ยัดเยียดให้ลูกค้าซื้ออะไรก็แล้วแต่นะเขาเขา request มาเองว่าเขาจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า รถเราเดิมๆอ่ะ มันวิ่งได้ นะครับ วิ่งได้แน่นอนนะครับ ในรอบเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อเรา modify รอบนะครับผม modify รอบหมายถึงว่าเปลี่ยน cam หรือเพิ่มกำลังอัดหรือเพิ่มขนาดลูกไปเนี่ยนะครับผมรอบมันก็จะสูงขึ้นนะครับ remap มาก็รอบก็ยิ่งยิ่งเพิ่มขึ้น พอเพิ่มขึ้นนะครับ แรงดันช่วงท้ายเกียร์จะไม่พอแล้ว แรงดันช่วงความเร็วท้าย แปดพันเก้าร้อย นะครับ ขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่พอแล้วนะครับผมแน่นอนปั๊มติ๊กคือจุดประกายจุดสำคัญเลยนะครับ ถ้าแรงดันไม่พอนะครับ ความเร็ว จี พี เอส ก็ไปไม่ได้นะครับรถมันก็จะตื้ออยู่อย่างนั้น ลงสเตอร์รถก็ไม่วิ่งนะครับ ขึ้นสเตอร์รถก็ยิ่งไม่วิ่งนะครับผมลงสเตอร์แล้วก็รถก็ยังมีแต่เสียงนะครับ ความเร็วไม่ไปนะครับ ท้ายไม่ลึกไม่ข้ามรอบสักทีนะครับ คือแรงดันไม่พอนะครับ และปั๊มติ๊กหมกตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าอ่า จะกินกระแสไฟไหมผมบอกว่าไม่กินแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่คุณดีมัดไฟคุณดีแผ่นชาร์จคุณดีปกติเป็น standard เนี่ยไม่มีทางกินแน่นอนเพราะเพิ่มมาแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินกระแสไฟหรือว่าดึงไฟเครื่องดึงไฟอะไรไม่ต้องกลัวนะครับ สบายแน่นอนผมขายมาเยอะแล้วขายมาเป็นพันตัวแล้วนะครับผมมีทุกรุ่นนะครับผมนะครับรับประกันว่าตรงนี้จบนะครับผมเพราะว่าตัวตั้งมันเป็นมีปัญหาตั้งแต่ตัว เอส สี่ ปลายๆแล้ว ตอนที่จะเริ่มเป็น เอส ห้า แล้วตอนนี้เป็น เอส หก แล้วมันเริ่มมีปัญหามาแล้วรถบางทีรถป้ายแดงมา ขี่ได้อะไรได้แต่ผมรถป้ายแดงมาผมซื้อมาเนี่ยมาทำรถแข่งเนี่ยนะครับเป็นเลยยังเป็นเลยเปลี่ยนปั๊มติ๊กเปลี่ยนแทบทุกสนาม นะครับหลังๆเมื่อก่อน เอส สี่ ยังเออสองสนามเปลี่ยนทีสามสนามเปลี่ยนทีหลังๆนี้พอเริ่มเป็นปลาย S เป็น เอส ห้า แล้ว เปลี่ยนทุกสนามเลยนะครับผมเพื่อความสดใหม่ถามว่าเฮ้ยถ้ารถเดิมๆมันขี่ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่เมื่อเรา modify อ่ะเราต้องการความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีผลนะครับผม นะครับความเร็วตรงนี้ทีนี้ มาเรื่องที่หลายๆคนมองข้ามก็อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องระบบคลัตช์เนี่ยสำคัญนักหนาเลยนะครับผมสปริงคลัตช์ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับผมขนาดลูกนะครับผมชุดนี้ห้าสิบมิลนะครับ ให้เหมาะกับเครื่องยนต์และบางคนบอกว่าพี่ผมเปลี่ยนสปริงคลัตช์แล้วก็ยังลื่นอยู่พี่ผมเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาแล้วก็ยังลื่นอยู่ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนคู่กันเลยนะครับเอาแผ่นคลัตช์เนี่ยแช่น้ำมันให้ดีนะครับผมแล้วก็ประกอบใส่นะครับผมนะครับ ตั้งคลัตช์ให้ดีผมรับประกันว่ากระเด้งกระดอนหนึบๆแน่นอนนะครับไม่แข็งกระด้างผู้หญิงขี่ได้ผมรับประกันเลยนะครับผมผมมีลูกค้าเนี่ยสั่งชุดห้าสิบมิลมาเนี่ย ไม่ต้องห้าสิบมิลอะมียันห้าเจ็ดเลยไป สำหรับปาวานนะปาวานบล็อกเครื่องเก่านะห้าเจ็ดยังมีเลยผู้หญิงแต่งด้วยซ้ำไปทอมก็ยังมีที่แต่งรถอ่ะ เขาก็ขี่เข้าเกียร์ได้เป็นปกตินะครับผมนะครับไม่ได้ว่าแข่งแล้วมันจะดีนะมันต้องให้เรื่องให้เหมาะสมนะครับผม พยายามเปลี่ยนให้ทั้งคู่เลยถ้ามีงบหน่อยนะครับผมนี่ลูกค้าเขาเปลี่ยนทั้งคู่เลย ก็คือจบไปทีนี้ก็เปลี่ยนทางนี้แล้วเขาก็ถามว่าปั๊มน้ำมันเครื่องจำเป็นไหมผมก็บอกว่าถ้ามีงบก็จำเป็นก็ดีนะครับถ้ามีงบก็ดีนะครับผมผมก็ลดราคาไปให้ไปไปให้เขาสิอีกนะครับผม นะครับมันแรงกว่าของเดิมสองเท่านะอุ่นใจแน่นอนนะครับผมระบายความร้อนได้เร็วกว่าแน่นอน หัวหัวเสื้อเนี่ย อุ่นๆแน่นอนไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนฮีทนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าลูกจะเบรกจะติดนะครับผมชุดนี้เอาไปประกอบตามที่ผมบอกนะครับผมตั้งระยะวาล์ว ไอ ดี ไอเสีย ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากันหรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่ากันทั้งคู่เลยนะครับสเตอร์ให้ยึดไว้เลยนะครับผม สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบหก ไว้ก่อนเลยนะครับผมยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วต้องลงสเตอร์ไว้ ลงสเตอร์มากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่ยึดสเตอร์ไว้เท่านี้ก่อนดูทรงรถก่อนนะครับแล้วว่าดูว่าเราจะชอบ อ่าความเร็วแบบไหนนั่งชอบนั่งขี่หรือชอบหมอบค่อยไล่อีกทีหนึ่งไม่ยากนะครับผมเรื่องสเตอร์มันจบปัญหาเพราะเครื่องยนต์ไม่ต้องไปคิดอะไรมาแล้วผมคิดมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือเอาไปประกอบได้เลยนะครับชุดนี้เขาได้ราคาโปรด้วยนะใครอยากสั่งโปรตอนนี้รีบสั่งเลยเพราะว่าหลังจากเนี้ยหลังจาก สี่ห้า ชุดที่ผมจะทำวิดีโอเนี่ย ที่รออยู่เนี่ยนะครับผมที่ลูกค้ารอเนี่ยผมไม่ทำโปรเลยนะต่อไปลูกค้าจ่ายเต็มนะครับไม่มีราคาโปร แถมไม่มีราคาโปรลดให้แล้วนะไม่มีแล้วนะครับผม ผมผมพูดนะเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นลูกค้าผมสามปีสี่ปีที่แล้วอ่ะ ซื้อยันปัจจุบันอ่ะ ผมมีลูกค้าเก่าอยู่แบบนี้ตลอดนะผมผมไม่ทิ้งลูกค้านะครับนั่นคือหลายๆคนจะรู้ว่าผมเป็นคนไม่จัดโปรเลยขายราคาไหนราคานั้นไม่ลดสักบาทหนึ่งนะครับผมสั่งของอะไรเนี่ยมาขายนะครับอาทิตย์หนึ่งแสนสองแสนอ่ะผมยังไม่ เขายังไม่ลดให้ผมเลยห้าบาทสิบบาทเขายังไม่ลดเลยลองคิดดูเอาดินะครับผมผมลดขนาดนี้บางทีผมก็งงเหมือนกันลดห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย แถมไปอีกอะไรแบบเนี้ยของที่ขายเนี่ยแถมไปอีกอ่ะผมนี่ใจถึงเหลือเกินนะครับใครอยากได้ก็ตอนนี้ก็รีบนะครับผมนะครับ ก็ได้ตามนี้เลยลูกค้าไล่แก๊สน้ำมันเก้าสิบห้า แล้วก็เรือนลูกค้าใช้เรือน ซี บี อาร์ ใส่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าผมเซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือน ซี บี อาร์ แล้วหัวฉีดอะไรนะครับไล่น้ำมันแบบไหนนะครับผมเอาไปประกอบได้เลยนะครับ จี พี เอส มาแน่นอนนะครับยืนพื้น จี พี เอส อยู่ในกระเป๋าแน่ๆนะครับร้อยสี่อ่าร้อยสิบสองมีแน่ๆ ถึงร้อยสี่สิบแปดอย่างน้อยนะครับผม ที่เหลือคือกำไรและแน่นอนมันวิ่งได้อยู่แล้วนะครับผมเออส่วนลืมบอกหน่อยหนึ่งว่าฝาวาล์วเนี่ยใบวาล์วจะหลีหลีหลีหน้าล้างหน้าใบวาล์วก็ได้หรือไม่หลีก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับผมนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกหมายถึงว่ามีลงกลึงหรือเปล่าถ้าไม่มีลงกลึงก็ไม่ต้องทำทำตามที่ผมบอกก็พอ วิ่งได้ไม่ต้องคิดเยอะทำง่ายนะครับผมถ้าเจอจุดอ่ะมันทำง่ายนะครับผมแล้วก็ทนด้วยที่สำคัญนะลูกค้าเน้นทนด้วยห้าสิบมิลทำไปเถอะก้านสลักสิบสองเนี่ยไม่ต้องกลัวโคตรทนนะครับที่มันไม่ทนที่มันผมทำมาเนี่ยตั้งแต่รถออกมากี่ปีตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดผมยังไม่เคยเจอผมทำคันไหนก้านคงก้านขาดลูกค้าบอกก้านขาดไม่มีเลย ผมบอกเลยมันอยู่ที่ความลงตัวและของนะผม โอเคก็ตามเนี้ย ก็เดี๋ยวผมต้องแพ็คให้ลูกค้ายังอีกเพียบเลยชุดนะครับผมซ้ายขวานี่เพียบเลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับใครอยากสั่งก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมมัดจำก่อนได้นะอยากได้ราคาโปรมัดจำไว้ก่อนได้ใครพร้อมแล้วก็จัดเลยเพราะว่าตอนนี้คิวเพียบเลยนะครับผมและโปรก็หมดนี้ก็ไม่มีไม่จัดแล้วนะโอเคตามนี้ครับไปแล้ววัยรุ่นรักทุกคน